นี่ครับ ลื่นไหลนะครับไม่ตก map นะ โอ้นี่ครับ เจอรถเพื่อนๆด้วยนะครับในเซิร์ฟ ก็เล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับนี่ นะครับแซงไปดีกว่า อืมเป็นสเปคที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับกับยุคนี้นะครับแปดสิบเฟรมอ่ะเกินหกสิบเฟรมนี่ก็ถือว่าลื่นหัวแตกแล้วนะครับ มองภาพก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ โหลดทันนะครับ แล้วก็ภาพ ค่อนข้างโอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับadpokก็จะพามาจัดสเปคคอมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันดีกว่าว่าสเปคคอมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะผมในส่วนงบประมาณนะครับจะอยู่ช่วงราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู ซี พี ยู กันเลยนะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็น ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยมีถึงสี่ core แปด thread ก็ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมในปัจจุบันนะครับสามารถตัดต่อได้สามารถ stream ได้ด้วยนะครับ stream หนึ่งช่องทางเนี่ยได้สบายๆเลยเดี๋ยวยังไงมีโอกาสadpokจะพามา stream ให้ดูด้วยนะครับผมว่ามัน stream ได้จริงหรือเปล่านะครับตัวนี้ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ตัวคุ้มเลยนะครับในอนาคตสเปคนี้ก็ยังสามารถอัปเกรดเป็น ไอ ห้า Gen สิบ ไอ เจ็ด Gen สิบ Gen สิบเอ็ด ได้นะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเป็นเมนบอร์ด เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ Pro นะครับตัวนี้ก็รองรับการอัปเกรดในอนาคตใส่แรมได้สองแถวสามารถใส่ SSD M.two ได้อีกด้วยนะครับสล็อตการ์ดจอเสริมความแข็งแรงนะครับสามารถรองรับการใส่การ์ดจอตัวใหญ่ๆตัวหนักๆได้อย่างชิวๆเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเพียงพอต่อการใช้งานนะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นแรมขั้นต่ำของการเล่นเกมเลยนะครับแรมแปดกิกถามว่าแรมแปดกิกเพียงพอต่อการใช้งานไหมในยุคปัจจุบันในยุคปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่ายังเพียงพออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูด้วยนะครับผมว่าแรมแปดกิกเล่นเกม GTAVFIVEM ได้ประมาณไหนแล้วผมก็จะมีคลิปทดสอบอีกด้วยนะครับระหว่างแรมแปดกิกกับสิบหกกิกเนี่ยเล่นเกม GTAVFIVEM จะแตกต่างกันแค่ไหนแล้วก็คุ้มค่ากับการเพิ่มเงินให้เป็นแรมสิบหกหรือเปล่านะครับฝากเพื่อนๆรอติดตามด้วยแล้วกันนะครับต่อมาในส่วนของ SSD นะครับถ้าแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆเอาไปเล่นเกม GTAVFIVEM นะครับผมก็แนะนำ SSD ความจุ สี่ร้อยแปดสิบ กิกขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเกม GTAVFIVEM เนี่ยต้องการความจุในการติดตั้งตัวเกมเนี่ยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิกบวกๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมหลายเกมนะครับผมก็แนะนำความจุเยอะๆแต่ถ้าเล่นเกมถ้าเกมสองเกมเนี่ยก็แนะนำเป็นสองร้อยสี่สิบ กิกอย่างต่ำนะครับแต่ถ้าแนะนำเลยผมแนะนำเป็นความจุเยอะๆจะดีกว่านะครับผมเผื่อเพื่อนๆเก็บงานอะไรอย่างนี้นะนะจะได้ไม่ต้องโยกย้ายไฟให้มันเสียเวลาให้มันปวดหัวนะครับในส่วนของการ์ดจอนะครับนี่เป็นการ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอขั้นต่ำในการเล่นเกมในยุคนี้แล้วก็ปีนี้เลยนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เล่นแทบไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็การ์ดจอ จี ที เจ็ดสามศูนย์ เนี่ยก็เล่นเกมไม่สู้การ์ดจอตัวนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้ค่อนข้างแรงเลย เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูด้วยนะครับ ผมว่าจะเล่นเกม GTAVFIVEM ได้เร็วแรงแค่ไหน แล้วก็เกม พับจี ด้วยนะครับ แล้วก็ผมได้ข่าวมาว่าเกม พับจี เนี่ยแจกฟรีแล้วด้วยนะครับ ถ้าใครหาคอมเล่นเกมงบประมาณหมื่นกลางๆไม่เกิน สองหมื่น เนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู รีวิวกันด้วยเนาะต่อมานะครับในส่วนของ power supply ก็เป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการจ่ายไฟของสเปคนี้ ในอนาคตเพื่อนๆเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดเป็น ไอ ห้า อัปเกรดเป็น ไอ เจ็ด โดยใช้ power supply ตัวนี้ได้อยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะอัปเกรดเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ power supply ตัวนี้ก็ยังถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ในอนาคตถ้าเพื่อนจะอัปเกรดสเปคคอมแล้วจะเปลี่ยน ซี พี ยู แรมการ์ดจอก็สามารถทักมาปรึกษา adpok ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถเลือกได้นะผมถ้าไม่ชอบแบบนี้อยากได้สีขาวสีชมพูหรือว่าอยากได้แบบมีไฟไม่มีไฟ หรือว่าอยากได้แบบเคสตู้ปลาเคสนั้นคุณยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับ adpok เน้นบริการหลังการขายอย่างดีนะครับผมถ้าเพื่อนๆใช้งานคอมพิวเตอร์ไปแล้วรู้สึกว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรมีปัญหาก็สามารถทักมาปรึกษาได้ที่เพจเลยนะครับผมร้าน adpok มีทีมงาน ไอ ที Support คอยให้คำแนะนำเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ adpok เนี่ยเน้นแคร์ความรู้สึกลูกค้าเป็นหลักนะครับผมถ้าไม่โอเคไม่พึงพอใจไหนก็สามารถบอก adpok ได้เลยนะผม adpok พร้อมที่จะบริการลูกค้านะครับมีบริการหลังการขายจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับยังไงก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้ที่เพจ adpok ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวกันเลยดีกว่า ผมว่าจะเร็วแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยอ้อผมเกือบลืมบอกไปนะผมในส่วนของงบนี้จะเป็นงบเฉพาะเครื่องคอมนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้หน้าจอก็บอกผมได้นะผมหน้าจองบประหยัดเนี่ยถ้าผมแนะนำนะครับก็จะมีทั้งมือสองแล้วก็มือหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยจะราคาถูกกว่ามือหนึ่งหลายพันเลยนะครับถามว่าหน้าจอมือสองเนี่ยมันพังง่ายไหมไม่ค่อยพังนะครับทั้งมือหนึ่งมือสองเนี่ยมันมีโอกาสพังไม่พังพอๆกันนะครับจริงๆมันก็แล้วแต่ดวงมากกว่าแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยนะครับผมหน้าจอมือสองเนี่ย adpok ก็รับประกันถึงสามเดือนเลยนะครับเสียเปลี่ยนตัวใหม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวกันเลยแล้วก็มาทดสอบเกมแรกเลยนะครับกับเกมตามหลักพรบเกมเมอร์ที่ทุกคนต้องเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนปรับตั้งค่าก่อนเลยนะครับ Setting ครับ Advanced Graphics Resolution ปรับเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ Extended Distance Scaling ปรับขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมเพื่อเวลาเราขับรถไวๆหรือว่าโหลด map ไวๆมันจะได้โหลดฉากทันนะครับเพราะว่ามันจะมีข้อมูลสำรองไว้ในแรมการ์ดจอเพื่อที่จะป้อนให้ชิปการ์ดจอมันประมวลผลนะครับเวลาเล่นเกมเคลื่อนที่แบบฉากไวๆมันจะได้ไม่ตก map แล้วก็บ้านไม่ได้โปร่งใสนะครับแล้วก็ พวกพวกนี้นะครับตามนี้เลยนะ Extended Texture Budget ก็อย่างที่ผมอธิบายไปคล้ายๆกันนะครับก็ปรับขึ้นมาสักนิดนึงอย่าให้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสีเหลืองนะครับให้มันสีเขียวก็พอแล้วนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้ Texture ก็ปรับเป็น normal ผมจะได้ก็ปรับเป็น normal ครับประมาณนี้เนาะ Shadow ผมปิดไปเลยนะ สเปคนี้ผมแนะนำให้ปิดไว้นะครับ Reflection จริงๆจะปรับเป็น normal ก็ได้ นะครับเพื่อความลื่นไหลนะทุกอย่างส่วนใหญ่จะปรับเป็น normal อะไรปิดไปได้ก็ปิดนะครับเพื่อความลื่นไหล อ่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ Diary คนอยู่ในเซิร์ฟตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบแปดคนนะครับ frame rate นะตรงที่เขาทำของกันนะครับรถก็มีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับณขณะนี้นะครับณขณะที่รถไม่เยอะแล้วก็คนไม่วุ่นวาย frame rate จะตกอยู่ประมาณแปดสิบเฟรมก็ถือว่าลื่นเลยแหละนะครับลื่นเลยไม่ไม่ถึงกับว่าเล่นได้นะคือมันเล่นลื่นนะครับ แต่นะผมข้อแม้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคนเยอะๆเนี่ยรถจอดเรียงกันประมาณสิบถึงยี่สิบคันหรือว่าคนวิ่งกันมัน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ย frame rate อาจจะลดหลั่นออกมาเหลือสักประมาณ อย่างแย่เลยคือ สิบถึงยี่สิบ เฟรมนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นก็แนะนำเล่นที่เซิร์ฟคนไม่เยอะหรือว่าคนที่มันไม่ค่อยวุ่นวายอ่ะนะครับแต่ถ้าแบบไปลุย AirDrop หรือว่าคนเยอะๆเล่นเซิร์ฟเยอะๆเนี่ยก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่างบแค่นี้สเปคนี่มันจะได้ประมาณนี้แหละนะครับก็ตามความเหมาะสมของสเปคนะครับเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยงบ หมื่นห้าพัน จะให้ ลื่นเหมือนงบ สามหมื่น มันก็เป็นไปไม่ได้นะ อ่ะมาลองเล่นกันให้ดูนะครับอันนี้ผมจะลองเดินช้าๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้จับจังหวะดูซิว่ามันกระตุกมันแหลกมันค้างไหมนี่ครับ ดูนะ ก็ยังลื่นไหลอยู่นะครับนี่อ่ะเดินเข้าไปที่คนที่เขาทำของครับลองวิ่งดู เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ เล่นได้ลื่นอยู่นะครับยังไม่เจออาการแหลกอาการกระตุก อ่าซูมครับกดเมนูครับกดโทรศัพท์ขึ้นมา ปึ๊บปิดโทรศัพท์ไปกดกระเป๋า กดกระเป๋าออกกระเป๋ากดกระเป๋าออกกระเป๋านะครับแล้วก็ พวกท่าเต้นต่างๆนะครับก็ทำได้ดี นะ ไม่ถึงกับว่าหน่วงจนแบบโอ้ช้าอะไรอย่างนี้ไม่ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขับรถไปเล่นในเมืองกันให้ดูนะครับตอนนี้นะครับแรมเครื่องก็กินไปประมาณเจ็ดกิกนะครับ แรมแปดกิกก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับโอ้โหอย่างพุ่งเลยเดี๋ยวเราจะขับไปในเมืองเลยแล้วกันนะครับมาวัดกันดูว่าจะ เล่นลื่นไหลมีหน่วงมีกระตุกบ้างหรือเปล่าผมเราก็นะขับไป สุดเลยถือว่าเป็น งบประหยัดงบไม่แพงนะครับสำหรับใครที่เอาไปเล่นเกม GTAVFIVEM นะครับ งบนี้สเปคนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมารับชมได้ที่คลิปนี้เลย ซี พี ยู ทำงาน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอทำงาน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรวะน่ะ อ๋อค่ากันแล้วค่าแล้ว อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ประมาณ หกสิบ องศาการ์ดจอ ห้าสิบ องศานะครับ โอ้โห ครับเข้าไปในเมืองเลย อันนี้ที่ผมใช้ทดสอบนี่ใช้กับหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วโซวี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ นี่สเปคนี้ เห็นไหมครับ อยู่ในเมืองนะครับตอนนี้ ครับ ค่อยๆไปครับ ดูครับ อ่ะ ค่อยๆไปอาจจะไม่จุใจผมขับเร็วๆเลยแล้วกัน อาจจะมีแบบหน่วงๆบ้างนะครับ จะสังเกตที่มุมขวาล่างมันจะมีแบบโหลดรายละเอียดของ map นะครับ แต่ก็โหลดได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เราใช้ SSD นะครับ ก็ช่วยโหลด map ไว โหลดฉากไวนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ถือว่าเล่นได้เลยนะ ไม่มีแบบค้าง กระตุกให้กวนใจเลย อาจจะมีหน่วงบ้างนะครับ ตอนโหลดฉากแล้วก็ตอนที่คนเยอะๆ อันนี้คืออาการปกติเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ มันไหวแค่นี้นะครับ ในอนาคต เพื่อนๆอยากอัปเกรดให้มันแรงขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็แค่อัปเกรดการ์ดจอเป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ขึ้นไป แล้วก็ใส่แรมเป็น สิบหก กิก เท่านี้เพื่อนๆก็ เล่นได้ลื่นหัวแตกแล้วนะครับ และยังสามารถ stream ได้อีกด้วยนะครับ โดยที่เราใช้แค่ ซี พี ยู ไอ สาม ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยนะครับ ถือว่าลากยาวได้อีกหลายปีนะ เป็นยังไงบ้างครับ คุ้มค่าไหมครับกับสเปคคอมที่ adpok จัดให้ได้ดูกันวันนี้ เห็นไหม เล่นลื่นไหลนะครับ เนี่ย ไม่เจอดินน้ำมัน ไม่โปร่งใสนะครับ เล่นได้อย่างสบายๆเลย อ่ะ ตรงเนี้ยจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เฟรม มีแต่ร้อยเฟรมด้วย อ่ะ เผื่อเพื่อนๆเนี่ย อยากเสพกราฟิกนะครับ แบบคนไม่ค่อยเยอะเนี่ย อ่ะ ผมจะลองเปิดเงาให้ดูแล้วกันนะครับ จากประมาณ เก้าสิบ เฟรมเนี่ยจะเหลือประมาณกี่เฟรมนะครับ เปิดเงา อ่ะ ก็ถือว่ายังพอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ เห็นไหม นี่ อันนี้นะครับ แบบเปิดเงา เป็นไงบ้างครับ ทำได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะ นี่ครับ กับความละเอียดหน้าจอที่ เอช ดี ถามว่าถ้าปรับเป็น Full Screen เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ ถ้าคนไม่เยอะเล่นได้สบายๆ ทีนี้ภาพมันจะคมชัดมากขึ้นนะครับ มันจะไม่เบลอเหมือนแบบเป็น เอช ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปรับให้ทุกคนได้ดูกัน ผมจะลองปรับเป็น Full เอช ดี เลยนะครับ ที่หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ ดูครับ อ่า เป็นไงครับ ขับรถไวๆด้วย นี่ เป็นไง นิ่งๆครับผม Full เอช ดี หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว โอ้โห ดูดิ เรียกว่า ลื่นหัวแตกเลยก็ว่าได้ โอ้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  เกือบไปนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องขายดีประจำร้าน adpok อีกสเปคหนึ่งเลยนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้เลย มีเก็บเงินปลายทางด้วย ปรับเป็น Full เอช ดี ให้ดูด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ว่ามันทำได้ถึงขนาดนี้เลย โอ้ภาพโคตรสวยเลยครับทุกคน เล่นนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไป พับจี กันให้ดูนะครับ เป็นเกมฟรีด้วยนะ พับจี เกมฟรีด้วย ส่วนถ้าใครจะเอาไปเล่นเกม Call of Duty Warzone ผมยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับ เล่นยังไม่ค่อยไหว อาจจะเล่นได้ไม่ไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเล่น Warzone นี่คือแรมขั้นต่ำต้อง สิบหกกิกนะครับ การ์ดจอเป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะผม หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่ะโอเคครับผมโดยรวมแล้วก็ตามนี้เลยนะ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ว่าต้องการความลื่นระดับไหนจะปรับเป็น เอช ดี หรือว่าจะปรับเป็น Full เอช ดี ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะผม ตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเกม พับจี กันเลย เราก็มาทดสอบเกม พับจี กันเลยนะครับ พับจี Steam นะ ฟู่ลงแถวแปลงเห็ดนะครับ ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้โห frame rate เป็นที่น่าประทับใจนะ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรม ถือว่าลื่นเลยแหละครับ ไม่เป็นดินน้ำมันด้วย ผมหาปืนก่อน แต่แถวนั้นผมไม่น่ารอดว่ะ ผมกลัวว่ะเพื่อนๆเอาไงดีวะ เอ้าเอาหน่อยเว้ย ต้องสู้กันหน่อยละ เพราะผมเห็นคนอยู่ตรงนั้นน่ะ กินยาเพิ่มขนาดก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ กินยาแก้ปวดลดไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ เดี๋ยวผมไปดู setting นะ เดี๋ยวผมขอ เผด็จศึกก่อน เฮ้ยอ่ะ โอ้ frame rate เยอะนะ Display Mode Full Screen นะครับ Resolution หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ทุกอย่างปรับเป็น Very Low นะครับ บอกเลยว่า setting แบบนี้ สเปคนี้เหมาะสมแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้ปรับเป็น Full เอช ดี นะครับ ถ้าต้องการความลื่น เชื่อผมเถอะ ผมเรียนมา มาครับ frame rate นะครับ ขึ้นอยู่กับด่านด้วยนะ ถ้าด่านใหญ่มากก็จะลดด่านลงมานะครับ แต่ด่านนี้รู้สึกว่ามัน ไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรมากมาย frame rate มันก็จะสูงสูงหน่อยนะครับ หรือว่าใหญ่โตวะ ผมไม่ได้เล่น พับจี นานแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ ผมขอปรับวิวเป็นแบบ ultra หน่อยละกันเพื่อความคมชัด Text to Ultra ลองดูสิจะได้ประมาณไหน อ่ะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เจ็ดสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม ห้าสิบ หกสิบ เฟรมนะครับ ปรับวิว Ultra แล้วก็ Text to Ultra กับความละเอียดที่ เอช ดี มาลองยิงปืนก่อนดีกว่าผมทดสอบความเสถียร โอ้โห ไม่เร็วเลยทีเดียว เอ็ม โฟร์ ไม่ยิงนะครับ ลูกกระสุนเหลือแค่ สามสิบ นัดเท่านั้นเอง ผมวิ่งไปในหมู่บ้านดีกว่า โอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงสูงแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งมาเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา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  โอ้เรียบร้อยเลยครับ เอาละครับ เอาเป็นว่าสองเกมนี้ก็เล่นได้อย่างสบายๆนะครับผมกับ สเปคนี้ หมื่นห้าหมื่นหก โอ้โห เล่นเกมยอดฮิตได้แบบชิวๆนะครับอ่ะอีกเกมหนึ่งเอาเกม Apex แล้วกันนะผมส่วน Valorant ผมไม่ test เนาะเพราะว่ามันเล่นได้ลื่นหัวแตกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกมอย่างกินสเปคหนักๆ พับจี จี ที เอ เล่นได้สบายๆผมลอง Apex ดูดีกว่านะครับ มาเล่นกับเกม Apex กันเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะกินสเปคเท่ากันกับเกม พับจี หรือเปล่า หรือว่าจะกินเยอะกว่ากันนะ มาเล่นมาลุ้นกันเลยครับทุกคน อยู่บนฟ้านะ ห้าสิบ เฟรม วู้ เฮ้ย ถือว่า พอได้อยู่นะ เฮ้ย พอไปวัดไปวาอยู่นะเพื่อน โอ้โห ดูมัน สไลด์หนอน แย่งปืนผมไปเลย โอ้ย โอเคอะได้เลยอะ เจ็ดสิบเฟรม หกสิบเฟรม สะบัดเมาส์ซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ย ลื่น ลื่นเลยแหละ ลื่นเลย นะเอาดาวกระจายก็ได้วะ แก้ขัด การ์ดจอทำงาน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานเพียงพอนะ ห้าสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่า ซี พี ยู ไอ สาม รุ่นนี้ เหลือๆครับผมลุยได้หลายเกมเลยแหละ เฮ้ย ฟู้ ฆ่านกฆ่านก เดี๋ยวเราหาปืนกันสักหน่อยดีกว่า นะครับ สี่สิบห้าสิบเฟรมนะ แต่ถ้าแบบบวกตะลุมบอลเยอะๆก็อาจจะมีหน่วงๆบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ กับสเปคนี้ อ่า โอเคกันหรือเปล่า ฟู้ นี่ วิ่งขึ้นเขาพร้อมกับสไลด์ขึ้นไปมีที่ไหนวะเนี่ย ต่อต้านแรงโน้มถ่วงมากๆเลยเนี่ย แหกกฎฟิสิกส์สุดๆ เล่นได้ลื่นไหลเลย ชิวๆ ลุยเกมที่ ยอดนิยมให้ดูแล้วนะครับ สบายใจได้นะ เล่นได้อย่างแน่นอน หรือว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับว่าจะเล่นเกมที่เพื่อนๆอยากเอาไปเล่นหรือเปล่าก็ทักมาปรึกษาสอบถามทีมงาน adpok ได้เลยนะครับ อ่ะเป็นไง โดยรวมแล้ว เล่นได้ชิวๆครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเกม Apex เนี่ยผมมองว่าถ้าแบบมีบวกกันเยอะๆอาจจะมีแหลกมีหน่วงนะครับ ก็ ลองดูแล้วก็ตัดสินใจกันดูได้เลยนะครับ แต่สองเกมที่ผมเล่นมาให้ดูล่าสุดหรือว่าอย่างเกม Valorant เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเค ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับ กับสเปคนี้ ก่อนจะไปนะครับ ผมจะลองเปิดอันติให้ดูครับ ดูตอนบวกนะครับ นี่นี่ตอนบวกนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เอาละครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ